ครับช่วงนี้ก็ บรรยากาศยามเช้านะครับได้บอกมาไม้ไม้นี่ครับนี่ ไม้แบบ คลองน้ำนะครับคลองแบบ ที่มันไหลออกมาจากหมู่บ้านนะก็มาดูกันเลยว่าคลองนี้จะมีปลาช่อนบ่นะครับ โอ้ เศร้ามากครับมื้อนี้นะ ถือว่าถือโอกาสได้เปิดไม้ไม้เลยนะ ดูกันเลยว่าจะมีปลาช่อนไหมนะครับนี่ ไม้แบบคลองน้ำแบบนี้แต่ว่าปลานี่ บ่ผมว่า บ่สามารถเอาไปกินได้นะแต่ว่าเราตกแบบเชิงอนุรักษ์เอานะครับนะ ไปดูกันเลย มา เดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับเป็นกบบินพรานอุดรครับผมตัวสีดำนะ เนื้อยางนุ่มทนต่อการกัดแรงของปลานะเป็นแบรนด์ของผมเองนะ หุ่มดีนะครับ หุ่มดีและทนมาดูกันเลยว่า จะมีปลาช่อนบ่นะ เฮ้ย อะไรวะ กัดแล้วโอ้โห โอ้ เป็ด กัดแห้งมาก กัดบ่โดนนะ ก่อนนี่ เอาไหมเอาไหม ตกใจมันผมก็ตกใจคือกันนะครับ กัดแล้ว อยู่ ติดกันแล้ว อยู่ บอกนี่อยู่ครับ มาแล้วครับ แต้มแรกในเช้านี้นะครับ ไอช่อนไอช่อน มาดูกันเลยว่าใส่โล่นะ ใส่ดันโล่นะอ้วนตับเลย ว้าว โอ้โห โอเคเลยในเช้านี้นะครับ เต็มปากนะครับ อุ้ยบ้าเลยเดี๋ยว โอ้โหว่าใส่ดันโล่ เกือบ2นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ โอเคนะใส่นี่ผมว่าแบบ เขาทาเลยล่ะ เดี๋ยว ให้คิปเปอร์เข้าปากก่อนนะครับ เสียบว่าอ้าปากอีกเอาหลุดพอดี <laughs> หลุดพอดี เกือบไม่ได้ดูนะ มา เดี๋ยวมาทำบัตรประชาชนก่อนนะ โอ้ ถือว่า ใหญ่นะครับตัวนี้นะ โอ้โหแต้มแรกเลยก็ว่าได้นะครับ หมุนพอดีหมุนปลาหมุนพันปลาผักบุ้งตรงนี้มานะ มันกัดอยู่ 2-3 ตัวเนี่ยแล้วก็ หลุดไปผมก็เลยย้ายมองเป็นมองนั้นนะ มีผลงานครับผม แก้วเลย โอ้เมื่อกี้นี่นะ แบบ กัดอยู่ 2-3 เทียนะครับก็เลยแบบใหญ่ที่จากประมาณแบบว่าหนึ่งนะก็ใหญ่ตีร่องดูนะหล่อออกมาจากปลาผักบุ้งครับก็มีผลงานครับถือว่าใหญ่มากนะครับนี่ตัวนี้ใส่นี่ประมาณ2โลหรือเกือบ2โลได้นะครับเพราะว่ามันใหญ่นะครับแล้วก็ตัวแบบอ้วนๆเลยนะ ฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรถือว่าบ่แห้วเลยในเช้านี้นะไปเดี๋ยวเราไปปล่อยปลาแล้วก็ลุยกันตัวนะครับว่า จะมีผลงานบ่นี่ครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะ กบบินพรานอุดรครับตัวสีดำนะนี่ ยออดปอดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวต้องแต่งไม้แล้วนะ ต้องแต่งไม้แล้วก็ลงไม้นะครับ อ่ะโอเคถือว่าโอเคแล้วครับนี่ หายหยอแล้วนะ ยังจะมี action ในเสียงในตัวนะดังกิ้งกังกิ้งกังนะไม่ต้องไปสั่ง action เองนะถือว่าโอเคไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ กับไม้นี้นะ โอ้แก้ว ไปครับผมเดี๋ยวไปปล่อยปลานะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้าเอ้ยบ่ทันปล่อยซ้ำมันหลุด กระชากออกไปเลย มา เราจะเอานายไปปล่อยนะนายไม่ต้องกลัว เราไม่กินนายหรอกเพราะนายอยู่น้ำสกปรกมาก <laughs> ไป คราวหน้ามากัดอีก โหวิ่งไวมากนะครับ ไป เดี๋ยวลุยกันตัวนะครับ นี่ปลาช่อนน้ำขางฟังมาเนี่ย ปกติมันจะอยู่แบบ สุ่มโจมตีเหยื่อน้ำขัง ปลาผักบุ้งแบบนี้นะ ตีล่อๆไปนะครับ เอ้ยกัดแล้ว หวดหวดโอ้โห โอ้โห โอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว โหผมบอกแล้วมันตรงนี้ วันเป็นทางน้ำไหลออกมานะครับ โอ้โห มีไส้นะครับตัวนี้มีไส้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าไส้เท่าใดนะ นี่เนี่ยงัดบ่ขึ้นเลยวะ ไม่รู้ว่าหนักหยังนะ โอ้โห โอ้ โอ้ยบ้าเลย โอ้ใหญ่ครับใหญ่เอาหลอกดังเลย อย่าไปหมุนดิล่ะ โอ้โห บักหัวดำเลยวะ เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยยากนะครับ เดี๋ยว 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 โอ้โห ถ้าจะดำนี่แบบใดวะเนี่ย เดี๋ยวต้องให้ปลาเหนื่อยก่อนนะ เฮ้ย ไปขึ้นท่าตื้นๆ ดีกว่า ไป นี่มันลึกนะครับ ถ้าจะดำนี่สงสารคันนะครับ เอ้ย มานี่ มานี่ ผักจอบนะ ตบชวาเนี่ย ย่างยากเลย ย่างลงไปนี่ลื่นปื๊ดเลย มา เบิ่งหน้าดู โอ้โห โอ้โห โคตรใหญ่อะ โอ้โห ดูเลย ตัวปลานะครับ คือใหญ่มากนะ นี่ เต็มคาราเบลเลยนะครับ กบยางพรานอุดรนะครับ เด็ดแน่นอนนะครับ ใส่แบบ นี่ อาจจะใส่สองนะครับ เบิ่งในแบบภาพนี่อาจจะแบบตัวน้อยนะ แต่ว่าถ้าออกมาจริงๆ แล้วก็นะ น่าจะตัวใหญ่นะครับ ดูแข้วมันเฒ่าบ่เฒ่า แข้วบ่มีนะครับ โห แต้มที่สองแล้วนะ โอเค โอ้ เมื่อกี้นี่นะ ผมบอกแล้วว่าผมอ่านหมายบ่ผิดนะ มันเป็นร่องระบายน้ำนะ น้ำไหลหน่อยๆ นะ มันก็จะไปปลาช่อน มันเป็นปลานักล่านะครับ อาจจะไปช่อน เอ้ย อาจจะไปอยู่นำจั่งซั้นนะ เพราะว่ามันจะไปหลบกินปลาน้อยที่มันผ่านออกมาจากท่อระบายน้ำน้อยๆ นะ ถือว่าแต้มที่สองแล้วนะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับตัวนี้นะ โอเคเลยนะครับ แจ๋วเลย เดี๋ยวเราปลดปลาแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะมีผลงานเพิ่มบ่นะ อีกเยอะ ไป มา หลังจากที่เราเฮ็ดบัตรประชาชนให้มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยมันนะครับ เมื่อกี้นี่เห็นเหมือนแบบอีกตัวหนึ่งมันตามมานะ เมื่อกี้ผมกำลังถ่ายรูปมันมากัดแบบปุ๊บไกลๆ เลย คล้ายๆ แบบขู่นะครับว่า เอ้ย มึงอย่ามายุ่ง <laughs> มึงอย่ามายุ่ง <laughs> มึงอย่ามายุ่งกับถิ่นกูนะเว้ย ประมาณนี้นะ มึงเอาเพื่อนกูไปทำไม เห็นว่านะ ตัวที่สองนะครับ ไป ปล่อยมัน ไป เดี๋ยวเลยนะครับ ไป เดี๋ยวดูกันเลยว่า จะมีแต้มที่สามไหมนะ มีหนึ่งมันต้องมีสอง มีสองมันต้องมีสามนะ ถ้าบ่มีสามนี่คือกลับบ้านนะครับ เพราะว่าต้องไปทำงานนะ เฮ้ย อิหยังวะ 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 ลอยเบาๆ นะครับ ลอยเบาๆ ลองนี่ก็ได้ ว่า ติดกิ่งไม้นะ เหยียบลงไปละ เหยียบลงไปนี่แบบ จมไปแบบเคิ่งฝ่ารองเท้าเลย บ้าจอบ ตบชวา นี่ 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 มาตัวหนึ่ง ดีดน้ำติ๊บ แต่ว่าบ่กัดเหยื่อนะ โอ้ เกินไปมันนะ เอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย ส่งสาย ส่งสาย เรียบร้อย เรียบร้อย มาแล้วตัวที่สาม โอ้ ถือว่าบ่ใหญ่นะ เมื่อกี้นี่เห็นแบบ เป็นแบบฟองมันขึ้นมานะครับ เฮ้ย บ่ใหญ่ก็เกือบโลแล้ววะ เมื่อกี้ก็เห็นฟองขึ้นมานะครับ คล้ายๆ มันอิหยังติ่งนวมน้ำอยู่ข้างเลย กอผักบุ้งนะ โอ้โห เต็มปากเลย ดูเถอะ โอ้โห แก้วครับผม โอ้ เมื่อกี้นี่นะ พอดีผมเดินมานะครับ เห็นแบบป่าผักบุ้งนี่ติ่งนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะ ผมก็เลยลองตีดูสักสองสามไม้นะครับ ก็มีผลงานครับผมนี่ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าแต้มที่สามแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราปลดปลาแล้วก็ปล่อยมันไป แล้วก็ไปดูแต้มที่สี่จะมีบ่นะ ถ้าบ่มีเนาะ แยกย้ายทำงานนะ มื้อนี้ทำงานนะครับ วันเสาร์นะครับเนาะ มีโอกาสได้ออกมานะ ก็ถือว่าโอเค ไป ไปครับผม หลังจากที่เราเอาเหยื่อออกจากปากแล้วนะ เฮ้ย ดู ดู โอ้ มันยังมีหน้ามาบ่อนไก่นะ ไปเดี๋ยวเราปล่อยมันไปนะครับ ดูกันเลยว่าจะมีแต้มอีกไหมนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้นี่แต้มนี่เท่าใดแล้ววะ โอ้ ได้หลายแล้วลืมไว้นะ ใช้การได้นะครับ ดูกันเลย จะแบบมาแบบซ้อกันนะ ปลาช่อนนะ แบบบ่ย้านคนเลยอะ คล้ายๆ เมื่อกี้นี่คล้ายๆ เห็นมันเกี่ยวกันนะ ไกลๆ นะ แต่ว่าบ่กัดเหยื่อเลย พวกที่มันจะกัดมันอยู่แบบข้างป่าแบบเนี้ย ตุ้มเรียบร้อย มีไรมีไร ตุ้มเรียบร้อยหวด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 มีไรนะครับ <laughs> โอ้โห ตัวที่สี่แล้วบ่วะโอ้ถือว่าโอเคนะครับ อ้วนตับเลยมีแต่แบบ เป่งๆเลยนะครับ โอ้ใจเย็นลูกใจเย็น โอ้โหโอ้โหโห เอ้า ใส่แบบเอ้ยลื่นๆใส่แบบใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องสืบความใหญ่มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่ คือว่ามันเข่าแบบหลีในป่าผักบุ้งนะแบบทรงสายให้เลยนะเมื่อกี้นี่นะ โอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่เป็นแต้มที่4แล้วนะ โห ดำปื้ดเลยแล้วก็ตัวอ้วนมากนะครับ นี่มัน ไอ้ดำคลองดำเลยโอ้เมื่อกี้นี่นะ พอดีแบบ กัดแรงมากนะครับผมเห็นแบบติ่งแบบหน่วมน้ำคือกันนะอาการเดียวกันเลยนะครับสงสัยปลาช่อนจะอยู่แบบปลาผักบุ้งเนี่ยเยอะมากนะ ก็ถือว่าตัวนี้ตัวใหญ่นะครับฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่องโจ พรานอุดรหลังจากนี้โจ พรานอุดรจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยปลาละเพราะว่าถึงเวลาต้องไปทำงานแล้วนะครับฝากผลงานของผมด้วยนะครับหมดเอียงไปไตยุกล่องวะไปเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราปล่อยปลาแล้วก็ไปทำงานกันเลยเดี๋ยวทีมนาโจ พรานอุดรจะพาไปตกชะโดกันนะครับไป เดี๋ยวไปกันเลยนะ ถือว่า ถือโอกาสลาคลิปเลยนะครับ นี่ไปเดี๋ยวปลดปลาแล้วก็ปล่อยมันเลยนะ ไปครับผมปล่อยปลานะ ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปนะครับรอแม่มันไปกินนะครับเห็นตัวมันตกหลายๆแบบนี้ผมไม่ได้โลกสวยนะครับแต่ว่า บางมองน้ำมันก็กินบ่ได้ย่ำนะครับน้ำมองนี้กินบ่ได้นะ มันอาจจะกินได้อยู่แต่ว่า แนะนำมาบ่ต้องกินดีกว่าเพราะว่าแบบมันสกปรกไปเดี๋ยวต่อไปปล่อยกันเลยนะ โอ้ผิดนะ คือว่าตัวหลาย งามงามงามแจ๋วครับผม